สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์น้ำผึ้งวรรณสาร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมาบอำมฤตวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้ coding ค่ะ เรื่องการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างระบบตรวจจับวัตถุ สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ชุมชนค่ะ การพัฒนาทักษะ การคิดเชิงตรรกะและการแก้ปัญหา การเรียนรู้ coding จะส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดอย่างเป็นระบบ และพัฒนาแนวคิดตรรกะในการวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการแก้ปัญหาทั้งในชีวิตประจำวันและในสาขาวิชาอื่น ๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิชาคอมพิวเตอร์การคิดเชิงคำนวณอีกยังสามารถที่จะประยุกต์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิชาหลักฟิสิกส์เคมีชีวะหรือวิชาอื่น ๆ ก็ตาม จากการคิดเป็นลำดับขั้นตอน และการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบ ผู้เรียนจะได้ฝึกการวางแผน การแยกย่อยปัญหา และหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการแก้ปัญหาทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน โรงเรียนมาบอำมฤตวิทยาได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ coding อย่างเป็นระบบ นักเรียนส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาด้านการเรียนในกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะมีพื้นฐานไม่ดีพอและมีเจตคติต่อวิชาเหล่านี้น้อย อีกทั้งขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ครูจึงเปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นห้องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ และได้นำความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจำวันแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล อีกทั้งเป็นการเสริมสร้าง Growth Mindset ให้ผู้เรียนเชื่อมั่นในตนเอง มองปัญหาอุปสรรคและความขาดแคลนให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ coding ผ่านวิชาปัญญาประดิษฐ์ซีราคอเพื่อส่งเสริมการ coding กระบวนการคิดเชิงคำนวณ และการสร้างผลงานโครงงานต่างๆสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาเพิ่มเติม ที่ผสมผสานในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณวิทยาศาสตร์และศาสตร์อื่นๆ ร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ ทั้งการเรียนแบบเผชิญหน้าหรือแบบออนไลน์ หรือมีบทเรียนที่สามารถ เรียนได้ตลอดเวลา และอีกทั้งมีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อดิจิทัลต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็น ช่วยเหลือชุมชน ซึ่งจัดทำเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจพื้นฐานของการเขียนโค้ด รู้โครงสร้างและหลักการพื้นฐาน การคิดเชิงตรรกะและการแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ในการจัดการเรียนการสอนวิชาปัญญาประดิษฐ์ศิลาคอ จะเป็นการสอน coding ด้วยวิธีการใช้ หก อี ตามแนวคิด สเต็ม บี ซี จี ร่วมกับการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาทักษะด้านการคิดเชิงวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆ
เออมันจะเกิดอะไรในโลกของเราคะถ้ามันมีระบบตรวจจับวัตถุที่แม่นยำเกิดอะไรขึ้นลูก
การพัฒนา
เกิดการพัฒนาแบบไหนคะ
เช่นทางด้านการแพทย์ก็มีการตรวจสอบวินิจฉัยโรค
เช่นอะไรบ้างโรคอะไรบ้าง
เช่นโรคมะเร็ง
เช่น โรคมะเร็งตรวจยังไงลูก
ใช้เอ่อ
ถ้าตรวจ
เท เอ ไอ
เทรน เอ ไอ เทรนโรคลักษณะว่าไงคะ
ว่าโรคนี้มีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็
มะเร็งโอ้โอ้อันนี้น่าสนใจเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ย เอ ไอ เนี่ยมันมันตรวจจับโรคมะเร็งได้นะแปลว่าเราจะต้องเอาอะไรมาคะ
ข้อมูล
ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับโรคมะเร็ง
โรคมะเร็งรูปภาพต่างๆใช่ไหมเอ้ยนี่ระยะไหนแล้วระยะไหนแล้วโอ้นี่น่าสนใจมากอ่ะโอเคนอกจากการแพทย์มีอะไรอีกบ้าง
Smart Farm ค่ะ
ยังไงคะ
เกี่ยวกับการดูแลพืชผลค่ะ โดยปกติแล้วเราจะใช้แรงงานเยอะในการดูแลแต่ละรอบแล้วก็จะใช้ระยะเวลานานด้วยค่ะ แล้วก็จะต้องคอยเวียนมาดูตลอดว่ามันเกิดเชื้อราไหมเกิดโรคหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเรา train เอ ไอ ลงไปเนี่ยเราก็สามารถดูผ่านกล้องได้โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไป
อ่าโอเคนอกจากถ้ามีระบบการ train ที่แม่นยำหรือว่าตรวจจับวัตถุที่แม่นยำมันก็จะทำให้เกิดการพัฒนายิ่งขึ้นทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไป เรียนในเรื่องต่อไปสิ่งที่เราเรียนไปแล้วในปัญญาประดิษฐ์ที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างนะคะ เซลล์ของ
เอ
แล้วก็ เอ ไอ ไอ เจ ทีนี้ในสองส่วนเนี่ยถ้าในกรณีถ้าเราจะนำมาประยุกต์ใช้สร้างสรรค์นวัตกรรมให้ชุมชน เราจะทำยังไงได้บ้างแต่ก่อนอื่นเรามีสิ่งสิ่งนี้ให้ดูนะคะและเราดูเอ๊ะ เขาจะสามารถหรือเราเนี่ยจะนำสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะคะ
กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นครับอยู่ดีๆมีปลาตายเกลื่อนสัตว์ทะเลตายเกลื่อนหาดทุ่งวัวแล่นที่จังหวัดชุมพรระยะทางยาวประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแพลงก์ตอนบลูมครับแต่ทางประมงของจังหวัดเนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าอย่าเพิ่งนำสัตว์น้ำเหล่านี้ไปบริโภคเพราะต้องตรวจสอบก่อนครับว่าเป็นแพลงก์ตอนที่กินได้หรือเปล่า ปลาลอยตายเกลื่อนตลอดแนวชายหาดทุ่งวัวแล่นที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่หลายคนสนใจนะครับบางคนไม่เคยเห็นเพราะมีปลาตายเกลื่อนเป็นทางยาวนับสิบกิโลครับ
ให้ดูเท่านี้พอนะคะจากข่าวตรงนี้ลูกนักเรียนคิดว่าแน่นอนเมื่อกี้เขาบอกอยู่แล้วว่าสิปลามันตายเพราะอะไร ทีนี้ ถ้าเราเป็นสมมุติว่าเราเป็นเกษตรกรยุคใหม่ เราจะมีวิธีการนำเทคโนโลยีไปช่วยเกษตรกรยังไงบ้าง
ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพน้ำ
ตรวจจับคุณภาพน้ำยังไงคะ คุณภาพน้ำอะไรบ้างล่ะที่เราต้องเฮ้ย
ค่า ค่า
ค่าออกซิเจนมีอะไรอีกคะ
ค่า
ค่า พี เอช
ความขุ่น
ความขุ่นของน้ำมีอะไรอีกไหมคะ
อุณหภูมิอุณหภูมิ
อุณหภูมิอ่ะมาทีนี้ถ้าเราเป็นเกษตรกรเราจะช่วยเขาแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทบทวนโปรแกรมการตรวจจับวัตถุของเราก่อนว่า เอ๊ะ ไอ้โปรแกรมสองโปรแกรมที่เราเรียนไปเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรบ้างทบทวนอันแรกเราจะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเซราคอนะคะเริ่มต้นเลยค่ะอ่าเด็กๆเปิดเซราคอขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเปิดเซราคอขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นการทบทวนเลยว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะตรวจจับวัตถุเนี่ยเราจะทำยังไงในที่นี้เพื่อไม่อ๋อไม่เป็นการเสียเวลาจะลองให้นักเรียนทุกคนเนี่ยลองทบทวนการตรวจจับวัตถุแต่เป็นการตรวจจับ ใบหน้าโดยที่ระบุตัวตนด้วยนะคะไหนลองสิคะอันดับแรกเป็นยังไงเอ่ยทดลองค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการเขียนโปรแกรมสำหรับ ตรวจจับบุคคลระบุชื่อนะคะ หรือเป็นการเช็คชื่ออัตโนมัติของเด็กๆค่ะ นอกจากโปรแกรม Ceracor แล้วยังสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ไทเจน ในการตรวจจับวัตถุได้อีกด้วย ทีนี้ในการพัฒนาเด็กๆก็สามารถที่จะเลือกใช้ว่าเราจะใช้ เอ ไอ ประเภทไหนในการทำโปรแกรม
นะคะโดยที่เราจะใช้ระบบตรวจจับวัตถุนะคะมาสร้างสรรค์นวัตกรรมเราจะสามารถประยุกต์ได้ด้วยวิธีใดบ้างทีนี้เดี๋ยวครูจะมีใบกิจกรรมให้ทำนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ชุมชนเราจะใช้อันนี้ไปประยุกต์และช่วยชุมชนได้อย่างไรบ้างครูก็จะมีใบกิจกรรมให้โดยที่กระบวนการที่เราจะไปคิดนวัตกรรมเอ๊ะเราอยากจะทำอันนี้เพื่อช่วยเหลือชุมชนเนี่ยอยู่ๆคิดคนเดียวมันได้ไหมคะ
ไม่ได้
เราต้องไปถามใครก่อนคะ
ถามผู้ที่
ผู้รู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างหรือว่าณตอนนี้ปัญหาชุมชนมีอะไรบ้างนะคะก็จะให้ใช้กิจกรรมที่เรียกว่า Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบซึ่งก็จะเริ่มต้นด้วยการไปเข้าใจปัญหาเขาก่อนว่าเป็นอย่างไร step ครูก็จะมีใบกิจกรรมอันนี้ให้นะคะโดยที่สถานการณ์คืออะไรสถานการณ์ก็จะเป็นในจังหวัดชุมพรเนี่ยประชากรเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขามีอาชีพเป็นเกษตรกรแต่ว่า เป็นรายได้แน่นอนไหมคะ
ไม่แน่นอน
รายได้ไม่แน่นอนเพราะว่าผลผลิตเนี่ยราคาตกต่ำซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในบ่อนะคะแต่ปรากฏว่า เกิดอะไรอีกสถานการณ์โควิดถูกไหมคะเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้ปลาตายล ที่ไม่รู้สาเหตุเราเนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยเหลือเกษตรกรพวกนี้ได้บ้าง ให้ใช้ ปัญญาประดิษฐ์ ที่เราเรียนไปแล้ววันนี้หรือก่อนหน้านี้มันคือเรื่องอะไรคะการตรวจจับวัตถุใช่ไหมคะเอามาประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือชุมชนเราจะมีแนวคิดอย่างไรได้บ้าง นักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือจะใช้ ไอ โอ ที ใช้เซ็นเซอร์ต่างๆก็ได้เอามาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยเหลือเขานะคะในที่นี้ของเราคือสถานการณ์อะไรคะ ปลา เราจะมีวิธีการอย่างไรได้บ้างช่วยเหลือเกษตรกรที่เขาเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจะให้ลงมือทำ
จากการจัดการเรียนรู้การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างระบบตรวจจับวัตถุสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ชุมชน นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเพื่อสร้างโครงงานและนวัตกรรมต่างๆอีกมากมาย และนอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ใช้การ coding กับวิชาฟิสิกส์ ในการทำเตาอบปลาหมึกอัจฉริยะนะคะ หรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นในวิชาเคมีค่ะ เป็นการทำเกี่ยวกับการเขียนโค้ดสร้างเกมตารางธาตุขึ้นมานะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถประยุกต์ใช้ทักษะการ coding ได้เป็นอย่างดีนะคะ จากการ จัดการเรียนการสอนนักเรียนสามารถนำเสนอ วิจัยนะคะในการพัฒนาทักษะสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นการใช้เซราคอค่ะในการนำเสนอนวัตกรรมระดับนานาชาตินะคะ ได้รางวัล The Best of the Best ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ส่งผลให้นักเรียนพัฒนานวัตกรรมที่หลากหลายและสามารถส่งเข้าไปแข่งขันในรายการ Coding for Better Life ได้เข้าร่วมโครงการนี้จำนวน สาม ทีมด้วยกัน ได้แก่ สารวัตร เอ ไอ โรงเพาะเห็ดอัจฉริยะ และระบบอนุบาลปูม้าด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งโครงงานชิ้นสุดท้ายได้ผ่านเข้ารอบไปแข่งระดับประเทศในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนี้ และนี่ก็คือตัวอย่างนวัตกรรมที่นักเรียนได้คิดค้นขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจาก
เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียน
มาจากโรงเรียนมาบ
โรงเรียนมาบ
มาบอมฤต
อมฤต
อมฤตวิทยา
วิทยาเราจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับไข่ปู
วิทยา
โดยใช้การ train เอ ไอ ไทเจนค่ะ เอ่อเราจะแบ่งออกเป็น สอง คลาสนะคะ คลาส A นะคะก็จะเป็นแม่ปูม้าที่พร้อมไข่ ซึ่งมีลักษณะไข่เป็นสีดำค่ะ สอง คลาส B ก็จะเป็นแม่ปูม้าที่ยังไม่พร้อมวางไข่ ซึ่งมีลักษณะไข่เป็นสีส้มค่ะ เราจะลอง train กันเลยนะคะ นี่นะคะปูม้าสีส้ม ก็จะอยู่ในคลาส B แล้วก็ แม่ปูม้าสีดำก็คือพร้อมวางไข่แล้ว ระบบนะคะก็จะแจ้งเตือนไปยัง ไลน์ Notify ของผู้ใช้ค่ะ นี่ค่ะ และทางเรานะคะก็จะย้ายแม่ปูม้าลงไปอยู่ที่ชั้นสองค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีเซ็นเซอร์วัดค่าความขุ่น โดยเราไปประยุกต์จากเซ็นเซอร์วัดแสงค่ะ แล้วก็สามนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ สี่ก็จะมีระบบให้อาหารอัตโนมัติค่ะ
นอกจากจะมีการส่งเสริมทางด้านโครงงานและนวัตกรรม เรายังใช้ coding ในการพัฒนาทักษะทางด้านหุ่นยนต์เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ จะเห็นได้ว่า coding ไม่เพียงแต่มีความจำเป็นในสายงานด้านเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นทักษะที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายอาชีพ และช่วยให้เราปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตได้อย่างดีอีกด้วย จะเห็นได้ว่าการ coding สามารถประยุกต์ได้อย่างหลากหลายด้าน เพราะฉะนั้นจงสร้างความเชื่อมั่นให้เด็กๆของคุณกันค่ะ สวัสดีค่ะ